ก้นเอานี่จักหน่อยพี่น้อง มาเลาะหาเก็บผัก มันก็เลยไม่ ว่ามันสิบ่มี เดี๋ยวเอามีดดวงน้อยมาให้ สิก้นได้บ่นี่ ดินแข็งแข็ง ก็ได้ฮากเพิ่นนะพี่น้องจ้ะ ได้รากเพิ่นนั่น เป็นสมุนไพรดี โอ้ สิได้บ่นี่ พุ่น ดินแข็งแข็ง บ่ได้ดอก ได้ส่ำนี้นะ ได้ส่ำนี้ก็เอานี่ แกง ลวกกินกับป่นกับแจ่ว ต้นหนึ่งละ น้องสิได้บ่นี่ ก้นยากพี่น้อง ดินแข็ง ฝนบ่ตกบ่ลงหลาย แห้งขอบคออยู่ อยากได้รากเพิ่นนะ เวลาเราไปแกงหรือไปลวกกินมันดีนะ รากเพิ่นนะ หาเก็บผักพี่น้อง ผักหยังมีผักหยังเอาเบิดนั่นแหละ ยามนี้มันหากินยากแล้วผักพี่น้อง ไม่ค่อยมีแล้วเด้ ได้สองต้นละ โอ้ ผักหูแมวเด้อนี่พี่น้อง ก็สิงัดเอาเลยนี่ นี่ แต่เพิ่นแก่แล้ว นี่ มันดอกเพิ่นนะ เด็ดออก ดอกเพิ่นก็กินได้เด้อพี่น้อง ขมลำไปลวก แห้งแล้งหลายพี่น้อง หาผักกินยาก <laughs> นี่เฮ็ดสลัดกิน หูแมว หูแมวเพิ่นมีหลายสายพันธุ์เด้ มีหลายชนิด กินได้จ้ะ กินได้พี่น้อง เฮ็ดสลัดกินแซ่บคักนี่ เบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้องนี่เฮาลิเอาใบอ่อนๆเพิ่นนี่ นี่ ลิเอาใบอ่อนๆเพิ่นไปเฮ็ดสลัดนี่ ขอไปจังซี่ขอไปแช่น้ำไว้สินะพี่น้องมันได้กินหลายมื้อเด้นี่แบบนี้นะ มันจะได้กินหลายมื้อแบบว่ามันสิบ่เหี่ยวไวนะคันเฮาไปจังซี่นี่มื้อสองมื้อเพราะมันแดดเนาะมันสิเหี่ยว จังซี่เลยนี่ไปเลยจ้ะ หยังคักเนาะอีแม่ข่อยเอ้ย นี่คือ ผักลืมผัวพี่น้อง นี่คือผักลืมผัวนี่ เพื่อนั่นภาษาเยอรมันสิเอิ้นอันโฟโกบินเลยมันเพิ่นบ่งามเนาะเพิ่นเบี้ยน้อยนี่ นี่ เฮ็ดสลัดกิน มีประโยชน์พร้อมเด้อพี่น้องนี่ผักลืมผัว นี่ ต้นน้อยผักหนาแรงเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่เด้ต้นใหญ่เพิ่นพี่น้องนี่เด้ นี่ ต้นใหญ่เพิ่นสิเป็นจังซี่นี่ โอ้กระบี้เลย ดอกเพิ่นนะ กินสดแซ่บ กินกับป่นกับลาบ ผักทั่วไปแล้วพี่น้องมีประโยชน์นี่ เพิ่นอยากออกดอกแล้วเพิ่นอยากแก่แล้วเนาะ นี่เป็นจังซี่นี่ นี่ดอกเพิ่นนะ ดอกเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้พี่น้องเห็นบ่มืดมืดกล้องข่อยไหม นี่พี่น้องโอ้ยงามคักนี่นี่เก็บเอาก่อน ผักลืมผัว ตัดแล้วมันขึ้นเนาะ โอ้โฟก็วินเลย นี่ แม่นเบิดนะพี่น้อง นี่ดอกเบิด ขาวๆว้า งามเนาะ แซ่บคือหยังนี่ยายเม่นเรามักแท้ เก็บเอาก่อน เก็บผักพี่น้องเอ้ยผักยังมีก็เก็บเอา <laughs> ผักป่า ผักยังกินได้ก็เก็บเอาเบิดนั่นแหละ ปลอดสาร งามเนาะกินแซ่บเด้พี่น้อง กดยากยากกินแข็ง คนได้ส่ำนี้ล่ะดินมันแข็งพี่น้องได้ส่ำนี้ก็ว่าดีแล้วนี่ สิล้มแต่กล้องนี่ก็ได้ แกงเวลาล้างแกง แกงทั้งใบไปเลย ทั้งรากไปเลย แกงแทนขี้เหล็ก ถ้าอยู่มื้อนี้บ่แดดปานใดมื้อนี้ เป็นคันเป็นอ้าวๆ ตัดมันได้พอกินก่อน ถ้าเฮาเอาไปแต่ใบเพิ่นมันเหี่ยวไวพี่น้องเฮาไปจั่งซี้เฮาไปซำน้ำไว้ซี้นะเพิ่นบ่ค่อยเหี่ยวไวนะนี่นะ ซำน้ำไว้เลยนี่จั่งซี้ บ่เหี่ยวไว กอนี่งามคักนี่ อยากมีเสียมให้ <laughs> กลับไปเมืองไทย ซื้อเสียมมาลืมซุปีซุปี ซื้อไว้ก็ลืมเอามาลางเทื่อก็เอาของใส่กระเป๋าบ่นี่พี่น้อง ครึ้มครึ้ม หากินง่ายๆยายเมพี่น้องจ้า <laughs> ชีวิตต่างแดน ผู้ใดบ่มาใช้ชีวิตอยู่ ต่างแดนบ่รู้เด้อพี่น้อง <laughs> บ่คือบ้านเฮาเด้ เลิกการเลิกงานมาก็มานั่งโตงโมงอยู่เรือนอยู่ซานหั่นแหละพี่น้องอย่าสิไปไสเนาะ คันบ่ออก มานำบกนำป่าจั่งซี้ มาออกมานำบกนำป่าหาผอกหาผักก็ ต้องระวังอีกละพี่น้อง เขา อันที่ เขาเจ้าบ่ได้อีกเด้บัดนี้คันบ่นี่อีหลีบ่ลึงบ่นี่เขาเจ้า คันเฮาเข้า สาธารณะเขาอยู่สวนป่าสวนอิหยังซี้นะ เฮาเข้าสวนเขาเจ้านี่โอ้ยบ่ได้เด้ ต้องระมัดระวังการหาอยู่หากิน ฮ้อนนะฮ้อนได้ฮ้อนเข้าฮ้อนได้ฮ้อนหา เฮาต้องขออนุญาตเพิ่น รู้จักเพิ่น แต่มาหม่องนี้ก็ หม่องนี้รู้จักกันกับเพิ่นเด้นะ กับคุณสาเด้นี่ เพราะว่าเขาเจ้าอยู่อำเภอเดียวกันนี่ รู้จักกัน เข้ามาได้นี่ รู้จักกันบ่กล้าเข้าเด้ นี่เห็นบ่งามนี่พี่น้อง งามเนาะ ได้หลายหัวแล้ว มื้อนี้ก็มีหยังหลายดอกพี่น้อง พามาหาเอาผักอันนี้ล่ะ คิดอยากแกงว่าซั่น ขี้เหล็กก็เบิดกินแล้วเด้ เลยเก็บมาจากบ้านเฮา จากประเทศไทย จะมาหาเลาะมึง คนง่ายอยู่ดอกนี่แล้วนี่ มันอยู่ใกล้ห้วยเด้เนี่ยพี่น้อง มันเลยงาม ใกล้ห้วย ใกล้ห้วยมันเพิ่นก็งาม ถ้าออกไปทางห้วยแห้งขอบคอแล้วฝนบ่ตก ฝนผิวมาใส่มื้อสองมื้อหั่นไคแน่ แต่สิก็ไปล้าง ล้างแล้วก็แช่ไว้โลด มันก็เข้าตู้เย็นไว้ก็ได้พี่น้อง ส่วนมากก็จะไปซำน้ำไว้นี่ มีประโยชน์เด้พี่น้อง ฟันสิงโตนี่ อย่ามองข้ามเด้อจ้ะ เสียดายพ่อเฒ่าข้อย เพิ่นบ่เคยกินนำพี่น้อง เพิ่นบ่กินเลยล่ะ บ่ว่าข้อยบ่กิน <laughs> บ่กินผักป่านำ บ่กินหยังเลย อาหารไทยก็บ่กิน เว้าอีกก่อน แต่ข้อยผู้เดียว ลูกเต้าเพิ่นก็บ่กินนำ บ่กิน มีแต่ข้อยละเก็บไปสู่หมู่ พวกบ้านแม่ป้าพุ้น ทางบ้านแม่ป้าพุ้น พวกคนลาว โรงงานทางพุ้น หม่องเขาเจ้าเฮ็ดงาน แต่กองามๆ บัดนี้ย่างหานี่กองาม มีแต่กองามๆ พี่น้อง คนบ่มีเสียมเนาะ เพราะว่าสิเอาลูกใหญ่ๆ มา ข้อยก็ แต่มันบ่มี มันแห้งโพด โอ้ ตัวนี้พุ่นนะ โอ้ย เอานี่ตัวนี้ก็พอแล้วบัดนี้ พอแกงแล้ว เกินแกงแล้ว งามคัก มันขึ้นใหม่ ตัด เด้อพี่น้อง มากลนนำยายเม ปาด เห็นบ่พี่น้อง คือไห้เนาะ ผู้ใด ปาด โอ้ย ยอดเลยเงานี่ สุดยอด สุดยอดพี่น้องจ้า อลังการสร้างสรรค์หัวนี่ ของดีตัวนี้ ฮู้บ่พี่น้อง <laughs> ยาดี เข้าไปศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้อง ฟัดสิงโต แต่อยู่บ้านเฮาบ่มีเนาะ อยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง มันจะมีแต่อยู่แถวยุโรปเลยเนาะ แถวอาเซียนบ่ค่อยมีเนาะ บ่มีดอกเนาะ เบิ่งทรง อยู่จั่งใด มีก็สิมีอยู่แถวอิหยังก่อ ประเทศอิหยังก่อ เกาหลีบ่พี่น้อง เห็นเขาเจ้ากลนเนาะ เขาเจ้ากลนเอาไปเฮ็ดนั่นแหม กลนเอาไปเฮ็ดส้ม <laughs> เห็นเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดส้มแหมพี่น้อง ไปทุบเป๊ะๆ เฮ็ดส้มแหม ข้อยเฮ็ดบ่เป็น เขาเจ้าเฮ็ดทั้งฮากทั้งต้นจั่งซี้ล่ะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ เขาเจ้าว่าแซ่บว่าซั่น แต่ข้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เฮ็ดบ่เป็น ไปมีแต่ไปแกงไปลวกกิน ป่น แกงใส่ไก่ใส่กระดูกหมูใส่พี่น้องจั่งซี้นะ แซ่บ ต้มใส่ไก่ แกงใส่ไก่ แกงอ่อมไปซั่นแหละ ป๊าด งามเนาะพี่น้อง งาม งามคักพุ้นน่ะ อ่อนซ้อน โอ้ย ตัดมันขึ้นใหม่ สิพอแล้วละ ได้หลายเติบละ จักหน่อยก่อน งามบ่พี่น้อง ซ้อนเนาะ มาโดนแล้วเด้นี่ <laughs> โดนบ่โดนจนลูกได้โทรนำ อีแม่เฮ็ดงานเกินเวลาบ่พุ้นนะ คือว่าไป 4 ชั่วโมงมื้อนี้ว่าซั่น อีนางน้อย <laughs> คือสิไห้นี่ คือว่า 4 ชั่วโมงมื้อนี้คือกายแล้วว่าซั่น เฮาก็เลิกแล้วก็บ่เข้าบ้านนะพี่น้อง ก็เลยมาเลย จะเหงาเพิ่นเห็นอยู่เหงาหนึ่งใส่ละเมื่อกี้นี่ งามงาม คนเหงานี่ก็พอแล้วล่ะ โอ้ งามคักงามแน่เนาะพี่น้องเนาะ ข้อยเฮ็ดแนวกินข้อยก็เฮ็ดเทื่อหลายพี่น้อง <laughs> มันก็บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคู่มื้อคู่มื้อเนาะ คันมื้อใดข้อยพักงานบ่ได้เฮ็ดงานก็อยู่แต่เฮ็ดกินคู่มื้อ เฮ็ดแนวกินเฮ็ดหลายกิน มื้อสองมื้อพุ้นเด้ ข้อยเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องจ๋า ข้อยบ่ยาก ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ บ่ได้ไปซีเรียสกับครอบครัว กับเรื่องอยู่เรื่องกิน อยู่ง่ายกินง่าย กินหยังแล้วก็แล้วไป เฮาคนอีสานเนาะ อยู่ง่ายกินง่าย เพิ่น พ่อแม่เพิ่นพาเลี้ยงมากินจั่งใด เฮาก็อยู่จั่งซั้นแหละ อยู่ง่ายกินง่าย พ่อแม่พาอยู่จั่งใดกินจั่งใดก็กินจั่งซั้นแหละพี่น้อง ปลาแดกขี้ล้าลวกผักลวกผักไปแล้วก็แล้วเที่ย สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย ก็บ่คิดว่าฝันว่าสิมี บ่ค่อยมีเด้พี่น้อง ช่วงนี้มันบ่แม่นหน้าของเพิ่นเนาะ เขาเจ้าตัดเพิ่น เพิ่นเลยคืนบัดทีนี้ ได้ละ ได้แกงใส่กระดูกหมูละ แทนขี้เหล็กพี่น้อง แกงแทนขี้เหล็ก ขมแปะแล่นแปะแล่น ขมหน่อยๆ บ่ได้ขมหลายดอก ขมน้อยๆ กำลังพอดีกิน หัวอ่อนๆ พี่น้อง แล้ว แล้ว ได้หลายเติบเด้อพี่น้องจ้า นะ แต่หัวใหญ่ๆ อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง ผักฟันสิงโต นะ อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง